นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ลุงทองสุขเนี่ยดูเหมือนว่าแกเกิดมาเป็นคนโชคดียิ่งกว่าใครๆในตำบล เพราะว่าแกเป็นลูกคนสุดท้องของกำนันแท่งแล้วก็เป็นผู้ชายด้วยในขณะที่สี่คนแรกนี่เป็นผู้หญิงหมด ธรรมเนียมของคนไทยเชื้อจีนอย่างกำนันแท่ง ซึ่งมีไร่นาหลายร้อยไร่ เงินทองเป็นกระบุงต้องลูกชายเท่านั้นแหละถึงจะรับมรดกแล้วก็สืบสานวงตระกูลได้ ส่วนลูกผู้หญิง พอโตเป็นสาวก็มีผัวไปใช้นามสกุลคนอื่น เป็นเลือดเนื้อก็เหมือนไม่ใช่เชื้อไข กำนันแกก็เลยรักลูกชายคนสุดท้องอย่างกับแก้วตาดวงใจ จ้างแม่นมให้มาช่วยดูแลเจ้าหนูทองสุขชนิดมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม แม่นมนี่ก็เป็นคนดีอบรมสอนสั่งจรรยามารยาทตั้งแต่เด็กเพิ่งจะจำความได้ ทำให้ทองสุขนี่เป็นเด็กพูดจาสุภาพอ่อนโยนกิริยามารยาทนุ่มนวลเป็นผู้ดีมีสกุลรุนชาติ พอถึงวัยเรียนก็ส่งเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดจ้างครูพิเศษเป็นพี่เลี้ยง ติววิชาทุกแขนงให้เก่งเกินเด็กในชั้นเรียนเดียวกัน นายทองสุขก็ไปได้สวยสอบได้เลขตัวเดียวอยู่เสมอ เพื่อนห้องเดียวกันก็ไม่อิจฉาเพราะว่านายทองสุขเป็นคนนิสัยดี พูดจาดีน่าคบหาสมาคมด้วย จากมัธยมที่โรงเรียนประจำจังหวัดถึงมหาวิทยาลัยในกรุงเทพนายทองสุขก็ไปโลดไม่มีปัญหา ทั้งเรื่องการเรียนและก็การใช้ชีวิตในสังคมสิ่งแวดล้อม ข้อสำคัญตอนเป็นหนุ่มนี่แกหุ่น smart หน้าตาคมเข้มมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ทุกอย่างที่ตกผลึกเป็นนายทองสุขดูเหมือนจะดีพร้อมไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาอย่างเดียวที่แก้ไม่ตกก็คือ นายทองสุขไม่สามารถจะหาสาวๆในรั้วมหาวิทยาลัยมาควงได้เหมือนกับพรรคพวกเพื่อนฝูง แม้แต่เพื่อนเพศเดียวกัน ก็ยังตีตัวออกห่าง ความลับที่ปิดกันให้แซดก็คือนายทองสุขนี่กลิ่นตัวฉุนเฉียวอย่างเหลือรับ สมัยนั้นเมืองไทยยังไม่รู้จักลูกกลิ้งดับกลิ่นสิ่งเดียวที่คนไทยใช้กันมาตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตาทวดก็คือสันส้ม ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับน้ำตาลกรวด ปกติสารส้มมีฤทธิ์ในการจับสิ่งสกปรกในแม่น้ำลำคลองที่ชาวบ้านเขาตักใส่ตุ่มไว้อาบกิน ถ้าเอาสารส้มก้อนใหญ่ๆลงไปกวนในน้ำไม่ถึงครึ่งวันละน้ำจะใสแจ๋วอย่างกับน้ำฝน เศษสิ่งสกปรกจะตกตะกอนนอนนิ่งอยู่ก้นตุ่มไม่ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำอีกเลย แต่ถ้าใช้สารส้มขนาดเหมาะมือถูทาที่ซอกรักแร้ ท่านก็บอกว่าระงับกลิ่นเต่าได้อย่างชะงัดแถมระงับได้อย่างเฉียบขาดเช้ายันค่ำรุ่งขึ้นอาบน้ำเสร็จก็ถูทาสารส้มซ้ำที่เดิมกลิ่นเต่าก็จะโบกมือลาเราไปตลอดกาล ตราบใดที่ยังขยันใช้สารส้มอยู่ แต่ว่าสารส้มอันทรงประสิทธิภาพจนคนยุคปัจจุบันนำมากลั่น และบรรจุในแท่งดับกลิ่นชนิดลูกกลิ้งขายดีเป็นเทน้ำเทท่า มีประสิทธิผลกับนายทองสุขนี่น้อยถึงน้อยมากทีเดียว ตื่นเช้าอาบน้ำออกจากบ้านไม่ทันไรพอเหงื่อรักแร้เริ่มซึม กลิ่นเต่ามหากาฬก็เริ่มแสดงพิษสง ใครอยู่ใกล้ก็จะเบือนหน้าหนีไปตามๆกัน พอตกถึงบ่ายเหงื่อออกมากขึ้นก็ยิ่งร้ายไปกันใหญ่ เข้าตำราช้างเน่าทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิด สารส้มไร้ประสิทธิภาพไปตั้งแต่เหงื่อออกตอนเช้าแล้ว นายทองสุขก็ไม่ได้นิ่งดูดายเป็นทองไม่รู้ร้อน เงินทองที่พ่อกำนันแท่งส่งมาให้เดือนหนึ่งก็โขอยู่ ก็ถูกใช้ไปกับแพทย์ที่คลินิกชื่อดังหลายแห่ง ทั้งตรวจร่างกายตรวจสุขภาพอย่างละเอียด จ่ายอยู่จ่ายยาลดฮอร์โมนโน่นนี่นั่นตามแต่แพทย์จะวินิจฉัยว่าเป็นสมุฏฐานของโรคกลิ่นเต่า แต่ไม่ว่ากี่หมอกี่แพทย์กี่คลินิกก็คว้าน้ำเหลว เสียเวลาตรวจเสียเงินเสียทองไปเปล่าๆนายทองสุขต้องลงทุนมีร่วมยาใบย่อมย่อมหิ้วติดมือไปด้วยเสมอ ในร่วมยาก็มีสารส้มแล้วก็สบู่กำจัดกลิ่นแบคทีเรียอย่างเข้มข้น รวมทั้งเสื้อที่เตรียมไว้ผลัดเปลี่ยนพอเหงื่อเริ่มออกกลิ่นเต่าเริ่มอาละวาดพอท้วมๆ ก็จะรีบขอเวลาเข้าห้องน้ำเอาสบู่ฟอกรักแร้ เอาผ้าขนหนูผืนเล็กซับให้แห้งแล้วถูทาด้วยสารส้มอย่างนานเลย กะว่าจะให้เคลือบไว้อย่างหนาตราช้างจะได้กำจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ได้นานหน่อย นายทองสุขนี่เป็นคนมีคุณธรรมชอบเข้าวัดทำบุญบริจาคทานแล้วก็ฟังเทศอยู่เสมอ เมื่อรู้ว่าสมภารเจ้าวัดเป็นพระดีพระขลัง สามารถนั่งทางในรู้เห็นสิ่งต่างๆได้เป็นอัศจรรย์ มีอยู่คราวหนึ่งเมื่อสบโอกาสเหมาะ ก็เลยขึ้นไปกราบนมัสการท่านบนกุฏิ เรียนถามเกี่ยวกับเวรกรรมที่ทำให้เขากลายเป็นบุคคลสังคมรังเกียจขนาดนี้ ท่านสมภารซึ่งมีกิเลสเบาบางลงมากแล้วสามารถกำหนดจิตสู้กับกลิ่นเต่าอันร้ายแรงได้ตลอดรอดฝั่ง ก็เมตตานั่งทางในตรวจดูให้ครู่หนึ่งเสร็จแล้วท่านก็ลืมตาขึ้นแล้วบอกให้รู้ อันนี้มันเป็นเรื่องของกรรมในอดีตชาติของโยมนะ กรรมดีที่เคยสร้างไว้ก็มากอยู่ เกิดมาในชาตินี้ถึงได้มาเกิดอยู่ในตระกูลคนร่ำคนรวยอบรมลูกให้อยู่ในศีลในธรรมอันดีงามรูปร่างหน้าตาก็อยู่ในขั้นใช้ได้ แต่ว่ามีอะไรที่บกพร่องอยู่ คือกรรมไม่ดีในอดีตชาติน่ะ ยังพอมีอยู่ นั่นก็คือชาติที่แล้วเนี่ยโยมเป็นคนปากร้าย เพราะนิสัยสันดานเป็นคนเจ้าระเบียบเห็นใครทำอะไรไม่ถูกใจปากก็จะพูดโพล่งโพล่งก่อนคิด พูดจาว่าร้ายคนอื่นเขาเสียเสียหายหาย ขนาดพระสงฆ์องค์เณรที่เคยออกไปยืนรอตักบาตร เช้าวันไหนท่านมาช้านิดช้าหน่อยด้วยเหตุผลส่วนตัวของท่าน ปากอันพล่อยชอบติชอบเตียนของโยมก็จะตำหนิพระเณรเสียเสียหายหายสารพัดจะสรรหามาพูด ทั้งที่ใจจริงโยมไม่ใช่คนเลวร้ายเป็นคนดีมีศีลมีธรรมซะด้วยซ้ำ แต่ว่ากฎแห่งกรรมนี่มันยุติธรรมเที่ยงตรงเสมอนะโยม กรรมดีก็สนองไปในส่วนดีกรรมไม่ดีก็ตามสนองในส่วนที่ไม่ดีไม่ใช่เอามาหักหลบลบหนี้กันได้ กรรมดีที่เคยสร้างสมไว้นะมีผลแรงกว่า ก็ทำให้โยมเกิดมามีรูปร่างงดงามพ่อแม่ฐานะร่ำรวย อุปถัมภ์ค้ำชูจนเราเป็นคนดีมีศีลมีธรรมใครเห็นใครรัก ใครรู้จักก็อยากจะคบหาสมาคมด้วย ส่วนกรรมไม่ดีที่มีแรงน้อยกว่านี่มันเพิ่งจะมาตามทันในตอนหลัง ส่งผลให้เป็นคนมีกลิ่นเต่าแรง ขนาดหนักจนสังคมทุกแห่งนะเขาหันหลังให้ เพราะทนต่อความเหม็นชนิดฉุนเฉียวไม่ไหวโยมจะเช็ดล้างใช้สารส้มเขาช่วยยังไงก็ทุเลาไปได้ชั่วระยะสั้นๆเท่านั้น แต่ว่ากรรมดีในชาติปัจจุบันที่โยมเป็นคนพูดจาไพเราะอ่อนโยน รู้หลักนักปราชญ์พูดแต่สิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ต่อผู้อื่น ก็มีผลในปัจจุบันทันตาเห็นเหมือนกัน ก็ทำให้กลิ่นร้ายนั่นบรรเทาลงไปหน่อยนึงสารส้มพอเอาอยู่ได้นานขึ้น ไม่ใช่ประเดี๋ยวเดียวพอเหงื่อออกก็เหม็นตลบขึ้นมาอีกจนชาวบ้านเขาต้องเบือนหน้าหนี กรรมดีในชาตินี้จะส่งผลให้ชาติต่อไป เป็นคนมีกลิ่นกายหอมอ่อนๆใครใกล้ชิดก็จะได้กลิ่นหอมเย็นระรื่นชื่นใจอยากใกล้ชิดด้วย ไปไหนก็มีแต่คนอยากจะคบหาสมาคมเป็นมิตรแท้หาศัตรูมาเบียดเบียนไม่ได้ ต่อไปโยมต้องขยันทำบุญถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร ที่เขาเจ็บใจคำก่นด่าของโยมแล้วก็นึกสาปแช่งโยมในชาตินี้ แรงบุญนี้จะช่วยบรรเทาอำนาจคำสาปคำแช่งให้เบาบางลงแต่จะให้อันตรธานหมดสิ้นไปเลยยังไม่ได้ เพราะว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ต้องตามสนองอันนี้เป็นสัจธรรมอันเที่ยงตรง ไม่มีอำนาจใดในสากลจักรวาลจะลบล้างออกไปได้ เสียงเทศนาธรรมของหลวงพ่อที่เป็นพระดีพระขลัง ก็ทำให้นายทองสุขหูตาสว่างรู้ว่ากลิ่นเต่าที่เกิดแต่ผลกรรมบันดาลให้เป็นไปเนี่ย ไม่มีอะไรในโลกเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ เขาก็พยายามทำตามคำชี้แนะของท่านอย่างต่อเนื่อง สังคมในมหาวิทยาลัยก็เริ่มเป็นกันเองไม่ผวาแปดตลบเมื่อเห็นนายทองสุขทำท่าจะเข้ามาร่วมวงสนทนาด้วย สารส้มก็เริ่มมีประสิทธิภาพในการระงับกลิ่นเต่าได้นานขึ้นเป็นลำดับ กินเวลาหลายชั่วโมงกว่าจะกำเริบขึ้นมาใหม่ เพื่อนชายก็ให้การต้อนรับเหมือนเดิมนักศึกษาสาวสวยซึ่งเคยเดินหนีก็เปลี่ยนเป็นหยุดพูดหยุดคุยอย่างเป็นกันเอง ต่อมาเรียนอยู่ปี 4รุ่นน้องซึ่งได้รับเสียงโหวตให้เป็นดาวมหาวิทยาลัย ยอมรับไมตรีจิตที่เขาหยิบยื่นให้ แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องกลิ่นเต่า เนื่องจากเธอเป็นคนสูญเสียประสาทสัมผัสทางการได้กลิ่นมาแต่กำเนิด ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นก็ไม่มีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกทั้งสิ้น เส้นทางรักระหว่างหนุ่มสาวก็เลยโรยด้วยกลีบกุหลาบ นายทองสุขกลับมาเป็นหนุ่มผู้มีชีวิตชีวามองโลกสวยอีกคำรบหนึ่ง พอเรียนจบรับปริญญาก็ส่งผู้ใหญ่ไปมั่นหมายไว้ก่อน รอจนรุ่นน้องดาวมหาวิทยาลัยเรียนจบ พ่อกำนันแท่งผู้รุ่มรวย ก็จัดพิธีมงคลสมรสให้อย่างยิ่งใหญ่ระดับจังหวัดแล้วก็อยู่กินกันอย่างมีความสุข จนล่วงวัยจากหนุ่มแน่นเป็นลุงทองสุข มีลูกหลานยัวเยียเต็มบ้าน ท่านก็ได้อบรมสั่งสอนบุตรหลานให้รู้จักพูดจาดีไพเราะอ่อนโยน เป็นการผูกมิตรกับคนทุกรุ่นทุกวัย อย่าพูดอะไรอันเป็นคำหยาบซึ่งทำให้ผู้ฟังนึกสาปแช่งเราเป็นอันขาด ต่อให้มีหน้าที่การงานสำคัญสามารถให้คุณให้โทษต่อผู้อื่นได้ คำพูดอันไพเราะอ่อนโยนก็จะทรงคุณค่าไม่เสื่อมคลายมีแต่คนรักใคร่เอ็นดู ส่วนคนใหญ่คนโตที่ชอบพูดดูถูกคนที่ต้อยต่ำกว่า เขาไม่รู้หรอกว่าชะตากรรมอันน่าอนาถนี่รอเขาอยู่แล้ว เมื่อถึงเวลาที่กฎแห่งกรรมจะให้ผลครับ นี่ก็คือเรื่องของลุงทองสุขครับ ป้ามิ่งนี่แกเป็นคนใจบุญครับ แกใส่บาตรทุกวันน่ะแต่ตอนหลังนี่ตอนเช้าๆไม่มีเวลา พระมาบิณฑบาตแกก็เลยให้ลูกชายคนเล็ก ชื่อเจ้าแมวเนี่ยเป็นคนใส่บาตรพระ เพราะว่า ป้ามิ่งกับลุงผาดเนี่ยต้องออกไปทำไร่ไถนาตั้งแต่เช้ามืดตะวันยังไม่ส่องแสงตามประสาชาวนาไทยสมัยเก่าก็ต้องตื่นตั้งแต่ดึกแต่ดื่น รีบออกไปไถนา เพราะว่าต้องไถด้วยวัวด้วยควายไม่มีเครื่องทุ่นแรงรถไถติดเครื่องเหมือนกับสมัยนี้ ข้าวปลาป้ามิ่งก็ไม่ได้เป็นคนหุงต้องให้ลูกสาวคนโตเข้าครัวหุงข้าวต้มแกง เสร็จแล้วพอลูกสาวทำครัวเสร็จก็คดข้าวใส่ขัน ให้เจ้าแมวน้องชาย ใส่บาตรส่วนตัวพี่สาวก็กวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ต้องรีบเอาข้าวไปส่งให้พ่อแม่กินในท้องนากลางทุ่ง ลูกชายป้ามิ่งคนที่ชื่อเจ้าแมวเนี่ยไม่ใช่เด็กที่ขยันขันแข็งอะไรเลยห่วงนอนห่วงเล่นมากกว่า ร่างกายสมบูรณ์อ้วนท้วนกินเก่งนอนเก่งเพิ่งจะเข้าเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่ง สมัยก่อนนั้นเด็กกว่าจะเข้าเรียนป.1 นี่ต้องอายุ8ขวบหรือว่า7ขวบไปแล้ว ไม่เหมือนสมัยนี้เด็กเข้าเรียนเร็วเข้าอนุบาลกันตั้งแต่3ขวบ4ขวบ สมัยโน้นไม่มีอนุบาลนะครับเข้าเรียนทีแรกก็ประถมหนึ่งเลยทีเดียว หัดอ่านกอไก่ขอไข่กันก็ที่ป.1 นี่แหละ ด้วยความที่เจ้าแมวเป็นเด็กที่ชอบนอนมันก็เลยมักจะตื่นช้า พระมาแล้วมันก็ยังไม่ตื่นยายก็ต้องตะโกนเรียกเสียงลั่นนะ ยายของเจ้าแมวไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่อยู่อีกบ้านหนึ่งใกล้ๆกันนั่นแหละ ไปอยู่กับน้าสาวของเจ้าแมว ยายตะโกนเรียกจนเจ้าแมวตื่นก็รีบวิ่งไปคว้าขันข้าวจากในครัวลงบันไดไปใส่บาตรพระที่ยืนรอ ยายก็ดุมันบ่นมันอย่างเบื่อหน่ายเอือมระอา เมื่อไรมึงถึงจะตื่นเช้าๆกับชาวบ้านเขามั่งเฮ้ยไอ้แมว ให้พระท่านมายืนรอทุกวันทุกวัน รู้หรือเปล่ามันบาปนะ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าให้ทันพระนะรู้หรือเปล่า แมวพยักหน้างึกงึก เสร็จแล้วมันก็รีบกินข้าวแต่งตัวไปเรียนหนังสือ เรื่องที่ให้พระยืนรอเนี่ย รู้ไปถึงหูแม่คือป้ามิ่งเพราะยายเป็นคนบอก ป้ามิ่งก็ดุด่าว่ากล่าวให้มันตื่นเร็วๆให้ทันพระอย่ามัวแต่นอนกินบ้านกินเมืองอยู่ นี่ถ้าเอ็งให้พระมายืนรออีกนะไอ้แมวเอ็งโดนตีแน่ คนอื่นนะเขาใส่บาตรได้บุญแต่เอ็งนี่สงสัยว่าจะได้บาปว่ะ บางเช้ายายไม่อยู่บ้านเจ้าแมวก็นอนเพลินในมุ้งไม่มีใครร้องเรียกปลุกให้ตื่นนี่ พระมาบิณฑบาตก็ผ่านหน้าบ้านไป เจ้าแมวตื่นขึ้นมามันก็สายซะแล้วใส่บาตรไม่ทันอ้าวแล้วจะทำยังไง เดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องโดนแม่บ่นว่าอีกตามเคย เพราะฉะนั้นบางวันที่ใส่บาตรไม่ทัน มันก็เอาข้าวในขันเนี่ยเทกลับใส่หม้อล้างขันคว่ำเรียบร้อย แต่แม่ก็สังเกตรู้อยู่ดีว่ามันใส่บาตรไม่ทันว่าข้าวในหม้อมันกลับเยอะขึ้นมาอีก เมื่อเช้านี่มึงตื่นไม่ทันพระละสิไอ้แมว พระไปก่อนนะแม่พระไปก่อนยังพูดอย่างนี้ได้ยังไงป้ามิ่งเป็นคนเข้มงวดเรื่องความสะอาด ล้างขันไม่เกลี้ยงก็จะดุเจ้าแมวเองก็ทำให้แม่ดุได้ไม่เว้นแต่ละวัน ใส่บาตรแล้วก็ต้องกรวดน้ำด้วยป้ามิ่งแกก็สอนให้กรวดน้ำไอ้แมวก็จำไม่ได้สักทีกูว่าไปมั่วๆส่งเดชไปอย่างนั้นแหละทำปากขมุบขมิบไปเรื่อยๆป้ามิ่งก็สอนให้เจ้าแมวกรวดน้ำตอนกลางคืน ตอนที่นอนในมุ้งนี่ เจ้าแมวก็ท่องบ่นไปตามเรื่องตามราวความจริงมันอยากจะหลับจะมากกว่า หัวถึงหมอนก็ง่วงตาติดกันแล้วยังจะต้องมาท่องอะไรอีกก็ไม่รู้ไม่เห็นจะสำคัญอะไรเลย กรวดน้ำไม่ได้ก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนที่ตรงไหน เจ้าแมวมันเบื่อแสนเบื่อแต่ก็ต้องท่องเพราะไม่งั้นแม่จะตีเอา ป้ามิ่งแกเป็นคนใจบุญก็จริงแต่แกก็เป็นคนโมโหร้ายอารมณ์เสียขึ้นมาอะไรอยู่ใกล้มือคว้ามากระหน่ำตีเจ้าแมวไม่ต้องคิดมาก เจ้าแมวก็มักจะโดนตีบ่อยๆไม้ขัดหม้อบางดุนฟืนบ้าง บางทีก็โดนขว้างด้วยลูกมะม่วงบางทีก็โดนโขกหัวดังโป๊กขันน้ำอลูมิเนียม โตขึ้นมาเจ้าแมวก็เลยไม่สนใจเรื่องใส่บาตรทำบุญ มันก็เรียนหนังสือจบมศ.3 ก็ไม่เรียนต่อแล้วเข้ามาหางานทำในกรุงเทพ ไปทำงานโรงงาน พออายุ20ป้ามิ่งก็ให้บวชมันก็บวชไปอย่างนั้นเองไม่ได้ซาบซึ้งในศาสนาแต่ประการใด บวชอยู่7 วันก็สึกไปทำงานต่อ นอกจากมันจะไม่ทำบุญใส่บาตรแล้วมันยังชอบทำบาปอีกด้วย อยู่โรงงานก็ชอบทำบาปกับผู้หญิงโรงงานเพราะว่ามันเป็นคนหน้าตาดีหุ่นดีไม่อ้วนเหมือนกับตอนเด็ก พูดดีปากหวานเอาใจเก่ง ก็ทำให้ผู้หญิงเสียใจหลายต่อหลายคนนะโดยที่มันก็ไม่ยอมจริงจังกับผู้หญิงคนไหนเลยไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะมาจากไหน ไม่เลือกจะเป็นสาวอีสานภาคกลางภาคใต้ขอให้หน้าตาดีพอใช้มันจีบดักไปหมด ผู้หญิงที่เข้ามาทำงานใหม่ๆก็มักจะไม่ค่อยรู้อะไรมันเป็นเรื่องธรรมดา เจ้าแมวก็จะเข้าไปตีสนิทชวนไปดูหนังบ้างไปเที่ยวซื้อของบ้าง ไปกินข้าวนอกโรงงานบ้างทั้งที่ในโรงงานก็มีโรงอาหารอยู่แล้ว แล้วไม่ช้าไม่นานมันก็สามารถพาผู้หญิงคนนั้นเข้าโรงแรมม่านรูดได้สำเร็จ แล้วมีครั้งหนึ่งก็มีครั้งที่สองครั้งที่สามเรื่อยไป จนกระทั่งมันเบื่อหรือว่าเจอคนใหม่ที่น่าสนใจมันก็จะโบยบินไปจีบอีกคนหนึ่ง ก็ทำให้คนที่ถูกทอดทิ้งเนี่ยช้ำอกช้ำใจร้องห่มร้องไห้แต่เจ้าแมวก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก คบกันใหม่ๆมันก็บอกเขาว่ารักอย่างนั้นรักอย่างนี้จะแต่งงานด้วยจะช่วยกันสร้างฐานะ วาดฝันเอาไว้มากมายแต่พอเบื่อมันไม่ยอมรับรู้อะไรอย่างนั้นเนี่ยอย่ามาทวงสัญญาอะไรเลยมันจำไม่ได้แล้วมันว่านะ มันทำให้ผู้หญิงกินยาฆ่าตัวตายไปคนหนึ่งคนนี้เป็นผู้หญิงสาวมาจากจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าแมวก็จีบจนได้เสียกัน ผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมากทางบ้านยากจน มาทำงานหาเงินส่งไปให้ทางบ้าน น้องๆ3 คนพ่อกับแม่ก็รอเงินจากหล่อนอยู่แล้วแล้วก็มียายอีกคน แต่ว่าผู้หญิงคนนี้หน้าตาสวยเป็นที่ต้องตาต้องใจของหนุ่มๆทั้งหลาย แต่ไม่มีใครมือไวใจเร็วเท่ากับเจ้าแมวพวกนั้นไม่ทันนะ พาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เสร็จแล้วก็พาเข้าโรงแรมม่านรูดเป็นที่เรียบร้อย สาวอุบลคนนี้รักแมวมาก ก็สัญญา กันว่าจะแต่งงานจะช่วยกันทำงานหาเงิน จะช่วยเลี้ยงดูน้องๆแล้วก็พ่อแม่อีกทั้งยายด้วย คบหากันอยู่ร่วมปี ทวงสัญญาว่าจะแต่งงานเจ้าแมวก็บ่ายเบี่ยงเรื่อยมา จนผู้หญิงคนนี้พลั้งเผลอคุมกำเนิดพลาดก็ตั้งท้องขึ้นมา พอแมวรู้ว่าท้องก็ตีจากทันที ไม่ยอมรับว่าตัวเองนะทำให้เขาท้อง เธอก็พยายามตามตื้อเขาแต่เขาก็หลบหลีก แล้วก็แถมพูดไปท้องกับใครมาก็ไม่รู้สาวอุบลเนี่ยเสียใจอย่างหนัก อับอายขายขี้หน้าชาวโรงงานก็คิดสั้น กินยาตายในโรงเก็บของปรากฏว่ามีพนักงานทำความสะอาดไปเห็นก็เอะอะให้คนช่วยกัน แต่มันก็สายไปแล้วเพราะว่ากินยาพิษก็ไปเยอะ แล้วก็ ที่มาเจอนะเจอช้าไปก็เลยทำให้ เธอต้องหมดลมหายใจไปอย่างน่าสงสาร เจ้าแมวไม่ได้ทุกข์ได้ร้อนมันก็บอกกับเพื่อนๆบอกว่า ช่วยไม่ได้ทำตัวเองนี่หว่า เขาบอกแฟนสาวก็ทำตัวเอง ไม่มีใครใช้กินยาเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขามันว่างั้น ตายทั้งกลมอย่างนี้ไม่ว่าใครก็กลัวจะเฮี้ยน แต่ก็ไม่ได้หลอกหลอนใครยกเว้นเข้าฝันเจ้าแมว มาเข้าฝันก็บอกให้ทำบุญกรวดน้ำไปให้มั่งเท่านั้นแหละ เจ้าแมวก็หัวเราะ ไอ้เรื่องทำบุญกรวดน้ำนี่ มันเองตั้งแต่มาอยู่โรงงานนี้ไม่เคยทำบุญใส่บาตรแล้วก็ไม่สนใจด้วย เมื่อเด็กๆที่ใส่บาตรก็เพราะความจำใจโดนแม่บังคับเคี่ยวเข็นบ่นด่าเฆี่ยนตี มันก็เกลียดเรื่องใส่บาตรฝังใจตั้งแต่นั้น กรวดน้ำก็กรวดไม่ได้แล้วจะให้ทำบุญไปให้ มันเป็นเรื่องเพ้อฝันเกินไปแล้วว่าอย่างนั้น มันก็เลยไม่ยอมทำบุญไปให้ แฟนสาวแล้วก็ลูกในท้องที่เป็นเลือดก้อนหนึ่งของเขาเอง ดวงวิญญาณของแฟนสาวชาวอุบลนี่มาเข้าฝันหลายครั้งหลายหน มันก็เล่าให้เพื่อนๆฟังทุกทีเล่าแล้วก็หัวเราะ เพื่อนก็เตือนบอกว่าเฮ้ย เอ็งต้องทำบุญไปให้เขามั่งนะเขามาขอแล้วอ่ะเฮ้ยไม่เอาอะไม่ชอบอะเมื่อเด็กๆนี่เบื่อแย่แล้วไอ้เรื่องใส่บกใส่บาตรอะไรเนี่ยอยู่ต่อมามันอายุ26ปี เจ้าแมวก็แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งนะ คนนี้มันรักจริงเพราะว่าสวยมากซ้ำฐานะทางบ้านก็ดี แต่ว่าอยากจะทำงานโรงงาน เป็นผู้หญิงเมืองโคราชเมืองยะโมนะ เจ้าแมวก็บอกกับเพื่อนๆบอกว่าเขารักหล่อนมากที่สุดเลยรักจริงหวังแต่งแล้วคนนี้ แต่งงานกันแล้วก็เช่าบ้านอยู่ข้างโรงงานชีวิตคู่ก็มีความสุขราบรื่นดี เสร็จแล้วเจ้าแมวก็ฝันถึงสาวอุบลผู้ล่วงลับนี่มาเข้าฝันให้ทำบุญไปให้มั่ง ฉันกับลูกลำบากเหลือเกินละพี่ใส่บาตรไปให้มั่งสิ ถ้า ฉันน่ะเดือดร้อนจริงๆเลย นะใส่บาตรไปมั่ง พี่ใส่นะถ้าไม่ใส่นะเดี๋ยวเห็นดีกัน เจ้าแมวไม่สนใจเล่าให้เพื่อนสนิทฟังแล้วกำชับไม่ให้บอกคนอื่น ต่อมา เมียสาวของเจ้าแมวก็ตั้งท้องมันก็ดีใจจะมีลูกแล้วมันก็คุยอย่างนั้นคุยอย่างนี้จะตั้งชื่อให้ดีๆ ฝันไว้มาก เด็กคลอดออกมาอยู่ได้3 วันก็ตาย มันก็เสียใจมาก ต่อมาเมียก็ตั้งท้องอีกก็แท้งตกเลือดเกือบตาย แล้วปีต่อมาก็ตั้งท้องอีกหนจนคลอดออกมาแล้วเป็นเพศชายแข็งแรงดี เจ้าแมวก็ดีใจตั้งชื่อให้ว่าเจ้าแม็กคล้องกับเขาเขากับเมียต้องทำงานไม่มีเวลาเลี้ยง ก็เลยเอาไปฝากแม่ยายเลี้ยง อยู่ทางโคราช ทางโน้นก็รักหลานมากเลี้ยงดูอย่างดี เด็กโตมาจนกระทั่ง3 ขวบแล้วหน้าตาน่ารักน่าใคร่ เจ้าแมวกับเมียก็ไปเยี่ยมลูกบ่อยที่สุด คืนหนึ่งแมวฝันไปบอกว่า แฟนเก่าที่กินยาตายเนี่ย มาอุ้มเอาลูกชายไปโยนน้ำมันก็สะดุ้งตื่นใจหายหมดเลยแต่พอรู้ว่าฝันก็เบาใจ แต่พอตอนบ่ายๆก็ได้รับโทรเลขจากแม่ยาย บอกว่า ลูกตายแล้วเท่านั้นเองทีนี้เจ้าแมวกับเมียก็รีบกลับบ้าน ถึงได้รู้ว่าลูกชายจมน้ำตายที่คลองหน้าบ้าน มันกับเมียนี่ร้องห่มร้องไห้เสียใจเกือบเป็นบ้า แม่ยายไปดูหมออยากจะรู้ว่าทำไมลูกสาวมีลูกกี่คนกี่คนก็ตายหมด หมอดูบอกว่ามันเป็นกรรมที่พ่อเด็กทำเอาไว้ตามมาสนอง มันเป็นคนใจบาปไม่ทำบุญทำทานเกลียดการใส่บาตรทำบุญมันถึงต้องเป็นอย่างนี้ นะ แมวรู้เรื่องนี้เพราะว่าเมียเล่าให้ฟังมันก็นิ่งอึ้งเลย แล้วก็บอกเมียบอกจะพยายามใส่บาตรทำบุญนะอยากจะมีลูก ครับนี่ก็เป็นเรื่องของเวรกรรมบาปบุญอีกเรื่องหนึ่งที่เรานำมาเสนอวันนี้ครับ